สวัสดี สวัสดีครับคุณผู้ชมครับ สวัสดีตอนเย็นอีกครั้งนะครับผมสำหรับไลฟ์สดนะครับในช่อง Bangkok Auto Salon ของเรานะครับ ตอนนี้นะครับผมก็ไม่ได้อยู่สวีเดนแต่อย่างใดนะครับ บรรยากาศอาจจะดูสวีเดนนิดนึงนะครับนะครับ ตอนนี้เราอยู่กันที่โชว์รูม นิวตันนะครับ VOLVO Newton นะครับ สาขาราชพฤกษ์นะครับ ซึ่งก็เป็นโชว์รูม VOLVO นะครับ สาขาใหม่ล่าสุดนะครับ ที่อยู่บริเวณถนนราชพฤกษ์บรมราชชนนีนั่นเองนะครับ ซึ่งวันนี้นะครับก็ได้รับเชิญมาร่วมงานนะครับ หลังจากที่คราวที่แล้วนะครับ ผมกับพี่แมนนะครับได้ไปไลฟ์สดนะครับในการเปิดตัว VOLVO อี เอ็กซ์ สามสิบ นะครับ วันนี้เราก็เลยได้มีโอกาสนะครับ พาทุกท่านมาชมสถานที่ที่สวยงามนะครับ กับโชว์รูมแห่งใหม่ใน ซี ไอ VOLVO ใหม่ล่าสุดนะครับ ซึ่งวันนี้นะครับผมก็อยู่ด้านหน้าเลยนะครับ ก็บรรยากาศชิลๆนิดนึงนะครับ วันนี้ก็มีดารานะครับ หรือว่ามีแขกมาร่วมงานเปิดตัว Grand Opening ของเขามากมายครับ ซึ่งที่นี่นอกจากเป็นโชว์รูมขายรถธรรมดาแล้ว เมื่อกี้ผมได้ไปคุยกับท่าน จี เอ็ม ของฝั่งศูนย์บริการด้วยนะครับ ที่นี่เป็นอู่สีที่บริการแบบ full service ที่เขาบอกว่าใหญ่ที่สุดในเอเชียนะครับ ซึ่งผมเองเนี่ยดูจากข้างหน้าแล้วนะครับ ก็ดูไม่ใหญ่เท่าไหร่ แต่ที่นี่เนี่ยพอเข้าไปข้างในแล้วเนี่ยเราเจอกับอู่สีนะครับ หรือศูนย์บริการที่ใช้เทคโนโลยีล่าสุดจากสวีเดนนะครับ ซึ่งเขาบอกว่าในอู่สีเนี่ยมีการฟอกอากาศทั้งหมดเลยนะครับ รวมถึง Product ต่างๆนะครับ ด้านในนะครับ เดี๋ยววันนี้เราพาชมกันครับว่ามีอะไรน่าสนใจบ้างนะครับ ที่ VOLVO Newton แห่งนี้นะครับ ตลิ่งชันนะครับ ท่านใดสนใจมีคำถามหรือว่าสนใจเรื่องมีคำถามเกี่ยวกับรถ VOLVO นะครับ หรือว่ารุ่นต่างๆ อยากให้ผมตอบคำถามอะไรนะครับ สามารถถามเข้ามาได้เลยนะครับ โอเค งั้นวันนี้เดี๋ยวเราพาทุกท่านไปชมกันครับอ่ะเราชมหน้าโชว์รูมกันก่อนนะครับทุกท่าน นี่นะครับก็โชว์รูมของนิวตันนะครับ เขาก็อยู่ริมถนนบรมราชชนนีนะครับ ซึ่งตรงนี้เขาก็เรียกว่าเป็น VOLVO ตลิ่งชันนั่นเองนะครับ ก็ข้างหน้าเองก็ดูเนี่ยฮะเริ่มจากทางเข้าเลยนะครับ เขาก็มีการดีไซน์พื้นนะครับ แล้วก็ตัว building นะครับของ VOLVO เองนะครับ เขาก็สร้างมาจากกระจกนะครับ แล้วก็ใช้สีขาวโทนเรียบๆนะครับ แล้วก็นี่ฮะมี วี หกสิบ นะครับ รถแวน Station Wagon Van นะครับ ที่ฮิตมากๆนะครับของ VOLVO นะครับ ซึ่งปัจจุบันนะครับ เขาก็ใช้ตัวเทคโนโลยีที่เป็น Plug-in Hybrid แล้วนะครับ ราคาก็นะฮะรถไซส์ขนาดนี้นะครับสองล้านสามนะครับ ถือว่า Volvo เองก็เป็นรถที่คุ้มค่านะครับในเรื่องของราคานะครับ แล้วก็เรื่องของ service ต่างๆ เดี๋ยวเราพาไปชมบรรยากาศกันครับ ว่าด้านในนะครับจะมีอะไรบ้างนะครับ ท่านใดมีคำถามนะครับ ก็สามารถถามได้นะครับว่ามีความสนใจในเรื่องของ Volvo รุ่นต่างๆนะครับ แล้วก็น่าจะมีคำถามมาบ่อยๆนะครับ ว่ารถ อี เอ็กซ์ สามสิบ นะครับ จะเริ่มส่งมอบเมื่อไหร่นะครับ เดี๋ยวเราไปชมด้านในกันนะครับด้านในนะครับ บรรยากาศก็เข้ามานะครับ รู้สึกถึงความเป็นสแกนดิเนเวียนนะครับ นี่นะครับ เป็นบรรยากาศสแกนดิเนเวียนเลยนะครับ ต้นสนหิมะแสงแดดนะครับ ก็เป็น ซี ไอ ของ Volvo ที่ค่อนข้างจะดู clean นะครับ แล้ววันนี้เขาก็เป็นงาน Grand Opening นะครับ เดี๋ยวเราพาทุกท่านไปชมด้านนี้ก่อนดีกว่าครับนะครับ ก็บรรยากาศเขาก็เรียบง่ายนะครับ ตัว ซี ไอ เขาพื้นเองยังเป็นปูนเปลือยนะครับ ตัดกับเรื่องของไม้นะครับ แล้วก็มีตัวดอกไม้นะครับ มีกาแฟนะครับ welcome ด้านหน้าเลยนะครับโอเคเรามาชมในส่วนของงานกันนะครับ ในส่วนของงานนะครับเขาก็ใช้ตรงบริเวณนี้นะครับ เป็นที่เปิดตัวนะครับ ซึ่งวันนี้เขาไม่ได้โชว์รถใช่ไหมครับพี่โจนะครับก็
ซึ่ง ที่นี่มีลักษณะเหมือนกับแกลเลอรี่
ได้ครับ
แล้วก็มี สิบสี่ สิบสี่ ท่านที่เราเชิญมา
อ๋อ นี่นะครับ
เป็นคือพี่โจได้ถ่ายรูป สิบสี่ ท่านเขาเรียกว่าเป็น
ได้ครับ
Family ของนิวตัน
เอาขอสัมภาษณ์พี่โจเลยดีกว่านะครับ เป็นช่างภาพนะครับ จริงๆพี่โจก็เป็นท่านที่ชวนเรามาวันนี้นะครับ ขออนุญาตครับ ก็ด้านนี้ดีกว่าครับโจอ่าวันนี้เรามาดูเข้ามาปุ๊บผมก็ได้เห็นเรื่องของไลฟ์สไตล์ของ Volvo เลย
ครับ
นะครับ ก็แนะนำตัวพี่โจนิดนึงครับ
โอเคครับ สวัสดีครับ พี่โจนะครับ นิกสิทธิ์วงศ์สวัสดิ์
ครับ
ถ้าคนที่รู้จักพี่โจก็คือจะชื่อใช้ชื่อว่า Motographer นะครับ
อ่าครับ
ครับผม
นี่ครับผมเห็นรูปของ Volvo ในแต่ละรุ่นกับไลฟ์สไตล์ต่างๆนะครับที่เกิดขึ้นในรถ Volvo
ครับ ครับ ครับ
แต่ละภาพมีอะไรน่าสนใจบ้างครับพี่
จริงๆแล้วอันนี้คือไลฟ์ของของครอบครัว
ครับ
นิวตัน
ครับ
พี่โจทำงานชุดนี้ประมาณเกือบสี่เดือนนะครับในการที่จะค่อยๆเก็บบันทึกเรื่องราวของของแต่ละคนไปใช่ใช่ครับซึ่งแต่ละคนเนี่ยจะมีเวลาให้เราแบบอาจจะบางคนชั่วโมงเดียว
ครับผม เจ้าของรถ Volvo นะครับ ครับ
แต่เรา keep concept ที่ว่าคือให้เขาเป็นตัวของเขา
ครับผม
อย่างอย่างเงี้ยภาพของคุณครูตะนะครับเป็นครูสอนขี่ม้านะครับเป็น
ครับผม ครับผม
director ของ Thailand Championship นะครับ
ครับผม
เป็นอีเวนต์การขี่ม้าของประเทศไทยถ้วยพระราชทาน
อืมครับผม
ซึ่งครูตะเนี่ยเห็นแสงที่มันเป็น twilight ใช่ไหมฮะ
ครับ
จริงๆแล้วครูตะมีเวลาให้พี่โจแค่ยี่สิบนาที
ครับผม
นั่นหมายถึงว่าแกออกมาเสร็จปุ๊บแกถามว่าพี่โจครับแล้วเราจะถ่ายอะไรกันเนี่ยเพราะว่ามันหมดเวลาแล้วแต่เราก็ใช้แสงสุดท้ายในการ
ครับ ครับ
represent ตัวเขา
นี่นะฮะ กลายเป็นได้โชว์เทคโนโลยี แอล อีดี
ใช่ใช่แล้วแล้วกลายเป็นว่าเส้นสายของรถสีแล้วก็เขาเรียกว่าไฟท้ายหรือว่าการดีไซน์
นี่ฮะ
มาขึ้นมาหมดเลย
ผมนึกถึงเส้นของ
ฮะของของม้าซึ่งซึ่งเขาเขาถือแบรนด์
ม้าอ่าฮะ
Trot Around ซึ่งเป็นอุปกรณ์เกี่ยวกับการขี่ม้าการแข่งขัน
ครับ
ซึ่งครูตาก็ก็ได้ได้ให้ให้ความร่วมมือนะครับตรงนี้
ครับผม ครับผมโอ้โห ในแต่ละท่าน
ลองดูภาพอื่นภาพไหนสุด
นี่ผมสนใจฮะ นี่ผมเป็น biker
อ่าโอเค
เป็นจักรยานชาวจักรยานเหมือนกันครับพี่
โอเคโอเค คนคนนี้ชื่อคุณเต้ยนะครับทำรีสอร์ทอยู่ที่ปราณบุรีนะครับ
ครับ ครับผม
ซึ่งภาพนี้เนี่ยเป็นภาพที่ทางคุณขุนนะครับอันนี้อาจจะเป็นของคุณขุน
ครับ อ่า คุณขุนนะครับ
อ่าขุน
คุณขุน
พอดีบ้านเขาอยู่ตรงนั้น
ใช่ใช่ฮะรู้จักกันดีครับ
แล้ววันนั้นพี่โจไม่อยู่ พี่โจเลยบอกว่ารบกวน เก็บภาพชุดนี้ไว้ให้หน่อย ซึ่ง
ตาหนวดมีกล้อง
ตาด่วนมีกล้องครับซึ่งซึ่งถ้าใครไปหัวหินนะครับ
อ่าคุณขุนนะครับก็เป็นช่างวิดีโอ
<laughs> หัวหินปราณบุรีเนี่ยบ้านเขาเลยนะครับ
ครับ ครับผม
ส่วนภาพที่พี่โจชอบนะครับ เซตนี้นะฮะ คือภาพนี้
ครับผม
เป็นภาพของคุณคุณคิงนะครับ ที่ราชบุรีแล้วตรงนี้เป็นอุทยานเขางู
ครับ ครับผม อ่า เคยไปครับพี่
แล้วเรื่องเรื่อง เขามายืนอยู่ตรงนี้ ซึ่งเขาอ่ะมีบ้านอยู่แถวนั้น แต่เขาไม่ค่อยได้มา แล้ววันนั้นเขาเอารถคันนี้ออกมา
ครับ
แล้วเขามาสูดอากาศบริสุทธิ์
อ่า อันนี้เป็น เอ็กซ์ ซี สี่สิบ
ถูกต้องครับ
ที่เป็นไฟฟ้า
ถูกต้องครับ
อ่า ครับผม
แล้วมัน คือมันเข้ากับบรรยากาศ มันเหมือนแบบเหมือนราชสีห์ที่เขาแบบกำลังพักผ่อน แล้วตัวของคุณคิงเองเนี่ย แกก็มาสูดอากาศ ซึ่งจังหวะนี้มันเป็นจังหวะที่แกกำลังแบบ
ใช่ครับ
อันนี้คือสิ่งที่มันเกิดขึ้น
ซึ่งแกขับรถ Zero Emission มา
ถูกต้องครับแล้วมันเข้าในธรรมชาติอะไรอย่างนี้นะครับ
อ่าในในภาพมันก็มีความหมายครับผม ได้ครับพี่ โอ้โห คอนเซปต์ดีมากครับ
ก็เป็น สิบสี่ ท่านที่ที่ได้เก็บภาพมาร่วมแบบเกือบ สี่ เดือนนะครับ ก็ลองดูนะครับ
ได้ครับ ได้ครับขอบคุณพี่โจมากสำหรับ
ครับขอบคุณมากนะครับ ครับ
ความรู้เรื่องภาพนะครับ ท่านใดที่อยากเข้ามาชมภาพของพี่โจก็ยินดีเลยครับได้ครับขอบคุณมากครับ
โอเค ขอบคุณครับ
เดี๋ยวถ้าผมจะขอสัมภาษณ์ทาง คุณออสได้ไหมครับ
ได้เลย
นะครับ เดี๋ยวเราก็จะพาคุณผู้ชมนะครับ ไปชม ไปคุยกับท่านเจ้าของโชว์รูมเลยนะครับสำหรับ Volvo Newton ในคอนเซ็ปต์นะครับของที่นี่นะครับว่ามีอะไรที่น่าสนใจบ้างนะครับ และแฟนๆเพจของ Bangkok Auto Salon นะครับที่อยู่แถวแถวตลิ่งชัน บรมราชชนนีหรือฝั่งธนช่วงนี้นะครับ ถ้าสนใจรถ Volvo นะครับ หรือดูอยู่แล้วอยากจะจองนะครับ ก็สามารถที่จะเข้ามาที่นี่ได้นะครับ เดี๋ยวผมจะพาไปชมนะครับ แล้วก็ไปคุยถึง คอนเซปต์โชว์รูมนะครับที่นี่นะครับกับท่านเจ้าของเลยนั่นคือพี่ออสของเราน่ารักมากนะครับ ท่านก็มาต้อนรับผมอย่างดีนะครับ ซึ่งเดี๋ยวเราจะคุยคอนเซปต์ สั้นๆกันนะครับว่าที่นี่เนี่ยจริงๆแล้วมีคอนเซปต์อะไรบ้าง แล้วก็มีอะไรที่เป็นจุดเด่นใหม่ล่าสุดนะครับของโชว์รูมบ้างครับผม ครับพี่ออสกลับสวัสดีครับ ทางแฟนเพจของ Bangkok Auto Salon นะครับตอนนี้ก็ ชมอยู่นะครับ ผมก็ได้แนะนำว่าท่านใดสนใจ Volvo นะครับ หรือว่าอยากจะมามีประสบการณ์กับโชว์รูมแห่งใหม่นี้นะครับ ก็เข้ามาชมได้นี่คือพี่ออสนะครับฝากพี่ออสแนะนำตัวกับท่านผู้ชมนิดนึงครับ
ครับครับ อ๋อครับผมก็ปรเมศวร์ ลิ้มสวัสดิ์วงศ์นะครับก็เป็น
ครับ
ผู้ดูแลที่นี่เนาะเอ่อ
ได้ครับ
Volvo Newton ครับ
ครับเอ่อที่นี่ผมขอฟังคอนเซปต์ของที่นี่นิดนึงครับ ว่าการออกแบบโชว์รูมหรืออะไรมีคอนเซปต์ยังไงบ้างครับผม
อ๋อฮะจริงๆคอนเซปต์เนี่ยก็จะเป็นเป็นแบบมาตรฐานของทาง Volvo Global เลยเป็น
เป็น ซี ไอเลยเป็นซีไอใหม่ล่าสุดใช่ไหมครับ
ซีไอใช่ เป็นซี ไอ ใหม่ล่าสุดครับก็ก็หลายอย่างก็จะเปลี่ยนไปจาก
ครับ ครับ
จากที่ที่ที่ทำไว้
ครับผมผมเข้ามาแล้วเหมือนรู้สึกเหมือนบ้าน
นะครับ
เหมือนกับเห็นเอ่อไม้ตามสไตล์สแกนดิเนเวียนนะครับ
อ๋อฮะ ครับ ใช่ใช่ก็สไตล์เขาอย่างนั้นเลยนะฮะก็คือเข้ามาให้รู้สึกว่าเออเหมือนอยู่บ้านนะครับอย่างโซนที่เป็น
ใช่ครับ ใช่ครับ ครับผม
service อย่างเงี้ยฮะก็นั่งอยู่บ้านแต่ว่าได้ดู
ครับ ได้ดูรถด้วย
ช่างทำรถเราด้วยก็สบายสบาย
ได้ครับ ได้เลยครับ
ครับครับ
ก็ยังไงเดี๋ยวผมก็จะฝากท่านผู้ชมนะครับ ท่านใดที่สนใจรถวอลโว่นะครับ
ครับ
ก็สามารถเข้ามาเยี่ยมชมที่นี่ได้
ได้เลยครับ
ก็ฝากทางพี่ออสดูแล
ขอบพระคุณมากครับ
ฐานลูกค้าด้วยครับขอบคุณมากครับสวัสดีครับพี่ครับ
ครับขอบคุณนะครับขอบ
โอเคครับท่านผู้ชมก็เดี๋ยวเราพาชมในส่วนต่างๆดีกว่านะครับ ว่ามีอะไรกันบ้างนะครับ ฝั่งนี้เขาจะเป็นงานเลี้ยงซะมากกว่า เดี๋ยวเราไปดูรถกันดีกว่าครับท่านผู้ชม ว่าเรามีรถ Volvo อะไรที่น่าสนใจบ้างนะครับ วันนี้เขาก็ในฝั่ง service นะครับอ่าตรงนี้เป็นไลฟ์สไตล์นะครับ lifestyle product ของ Volvo ซึ่งต้องบอกว่าน่าสนใจนะครับ แน่นอนว่าสไตล์ของสแกนดิเนเวียนนะครับเขาก็ขายของที่มีความเรียบง่ายนะครับเนี่ยนะฮะอุปกรณ์ต่างๆนะครับ ก็มีความสวยนะครับ เรียบง่าย ราคาดีด้วยนะครับคุณผู้ชม กระเป๋าใบนี้ครับแปดร้อยเก้าสิบ บาทครับนะครับ นี่ท่านใดอยากได้นะครับ ก็เข้ามาชมกันได้นะครับ ในส่วนของอุปกรณ์ต่างๆนะครับ แล้วก็ตัวเสื้อเสื้อผ้านะครับ กระเป๋าเนี่ยฮะราคาดีมากๆนี่นะฮะแก้วนะครับคอนเซปต์นะครับ นี่นะฮะเป็นแก้ว mug นั่นเองนะครับ นี่น้ำดื่มของเขาน่ารักมากนะฮะนี่เป็นน้ำดื่มวอลโว่ครับคุณผู้ชมนะครับ แล้วก็มีเรื่องของนี่ฮะกังหันลมไฟฟ้า electric นะครับ นี่รุ่นในนี้ก็น่าจะเป็น อี เอ็กซ์ สามสิบ แน่นอน โอเคครับ เดี๋ยวเราพาไปชมในโซนของ service กันนะครับ ก็อย่างที่เรียนครับว่าที่นี่เองเขาก็เป็น service center เลยนะครับของ Volvo นะครับ ซึ่งตรงนี้นะครับก็จะเป็น Reception Hoist นะครับ รถที่โชว์นี้นะครับเขาก็มีเทคโนโลยีเรื่องของการเปลี่ยนสี เปลี่ยนสีรถยนต์ เรียกว่า car dip นะครับ ซึ่งเหมือนสีเลยครับท่านผู้ชม ซึ่งวันนี้เขาโชว์ไว้ให้ด้วยนะครับว่ามันเป็นการ wrap สีที่สามารถพ่นได้นะครับ อันนี้นะครับ นี่นะฮะน่าจะเป็นเทคโนโลยีของเยอรมันนะครับนะครับ สามารถปกป้องได้นะครับ อันนี้ก็มีการ wrap โชว์เลยนะฮะยืดหยุ่นได้นะครับ ก็เดี๋ยวนี้ก็เวลาท่านผู้ชมซื้อรถนะครับ ก็อยากที่จะรักษาสภาพรถไว้ให้ดีที่สุดนะครับ เดี๋ยวนี้ก็จะมีหลาย choice ให้เลือกไม่ว่าจะเป็นการ wrap ฟิล์มใสนะครับ หรือว่า การพ่นตัวสเปรย์ที่เป็น พี พี เอฟ เลยนะครับ นี่นะฮะ ออกมาแต่ผมเห็นความเงาเนี่ย โอ้โห เงาแวบเลยนะฮะ แล้วก็เป็นสีที่โดดเด่นมากๆนะครับ ท่านใดสนใจก็สามารถที่จะเข้ามาติดต่อได้ อันนี้เป็นด้านด้วย นี่นะฮะ ที่ผมบอกตรงเนี้ยอาจจะโดนเรื่องของหินบ่อยๆนะครับ เขาก็เลยทำเป็นด้านเลยนะครับ ป้องกันพวก scratch นะครับ นี่นะฮะ ก็คือแบรนด์นี้เองครับ Cardiff นะฮะ ท่านใดสนใจก็เข้าไปชมได้นะครับ cardiff dot co dot th ครับ ก็ไปสอบถามราคากันได้นะครับ บริเวณนี้ก็จะเป็น reception hoist นะครับ หลังจากที่ลูกค้านะครับ เอารถเข้ามา service นะครับ ก็จะมาตรวจสอบตรงนี้นะครับ ก็จะเป็น reception hoist นะครับ นะครับ ก็วันนี้เขาก็เอารถมาเรียงไว้ให้ชมนะครับ รุ่นต่างๆนะครับ นะฮะ อันนี้ก็จะเป็นตัวไฟฟ้า ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ นะครับ อันนี้ก็เป็นรุ่น ซี สี่สิบ นะครับ ก็อันนี้บนถนนมีเยอะแล้วนะครับ นะครับ ซี สี่สิบ นะครับ แล้วก็ เอ็กซ์ ซี สี่สิบ นะครับ แต่ว่าเร็วๆนี้นะครับ เจ้าน้องเล็กนะครับ อี เอ็กซ์ สามสิบ นะครับ ก็น่าจะกำลังมานะครับ น่าจะกำลังมานะครับ อ่า อันนี้เป็นรุ่นอะไรครับ อันนี้ก็เป็น เอ็กซ์ ซี สี่สิบ นะครับ อันนี้สีสวยงามนะครับ เป็นรุ่นที่เป็น Recharge นะครับ นี่นะครับ เป็นไฟฟ้า ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ นี่ก็มีรุ่นต่างๆนะครับ เป็น Recharge Twin นะครับ วี หกสิบ นะครับ อย่างที่เมื่อกี้เราพาท่านผู้ชมไปชมนะครับ ด้านนอก สีเทานะครับ สวยเลยเมื่อกี้นะครับ เป็นรถแวนนะครับ ที่เป็น Plug-in Hybrid ในราคา สอง ล้านต้นๆ มากับเทคโนโลยีเต็มที่นะครับ กล้องหน้านะครับ เรดาร์ต่างๆนะครับ ระบบเบรกนะครับ ผมคิดว่าเป็นรถที่สวยงามแล้วก็คุ้มราคานะครับ อ่ะมาดู flagship model บ้าง พี่ใหญ่สุดนะครับ ของ Volvo นะครับสำหรับรถที่เป็นซีดาน นั่นก็คือเจ้า เอส เก้าสิบ นะครับ เอส เก้าสิบ เนี่ย ราคาก็อยู่ประมาณ สาม ล้านต้นๆ สามล้านสอง นะครับ เป็น flagship model ของ Volvo เลยนะครับ ตัวนี้นะครับก็จะเป็นตัว Recharge Ultimate นะครับ ที แปด เป็น Plug-in Hybrid นะครับ รถเขาก็ถือว่าเป็น Big Sedan นั่นเองนะครับ ทรงก็จะลู่ลมนะครับ ขนาดเป็นรถที่เป็นไซส์ใหญ่นะครับ Volvo นะครับ ปัจจุบันเนี่ยเขาก็มากับแพ็กเกจการให้บริการที่เป็น Inclusive Service เลยนะครับ นั่นคือการซื้อรถแล้วก็มาพร้อมการให้บริการเรื่องของการดูแลรักษานะครับ รวมถึงการประกันมีนโยบายประกันที่ชัดเจนนะครับ ในส่วนรถของ Volvo เนี่ยในยุคหลังเนี่ยก็แน่นอนครับว่าเขาก็เพิ่งโปรโมตตัว อี เอ็กซ์ สามสิบ ไปซึ่งราคาเข้าถึงได้ง่ายนะครับ แล้วก็สมรรถนะสูงนะครับ ในส่วนตัวที่เป็น Plug-in ที่เป็นยุคที่เป็นการดีไซน์แบบนี้นะครับ ราคาก็เข้าถึงได้ง่ายขึ้นนะครับ เรื่องความปลอดภัยมั่นใจได้อยู่แล้วครับสำหรับแบรนด์ Volvo นะครับ แล้วฝั่งนี้นะครับก็ข้างในเขาก็เป็นอู่สีนะครับเป็นอู่ service นะครับซึ่งต้องบอกว่าที่นี่เนี่ยเราดูจากข้างหน้าเนี่ยไม่ได้ใหญ่มากนะครับแต่ว่ามีความลึกมากๆนะครับสำหรับที่นิวตันนะครับ โอเค นี่แล้วเขาบอกว่า ข้างในโชว์รูมเนี่ยนะครับในอู่สีเนี่ยเขามีความ เขาเรียกว่าอะไรฮะเขามีความใส่ใจในสุขภาพแม้กระทั่งพนักงานที่พ่นสีนะครับก็จะได้รับการฟอกอากาศนะครับทั้งอู่เลยนะครับซึ่งเมื่อกี้เนี่ยผมต้องบอกว่าผมเดินเข้าไปในอู่สีเนี่ยผมเองเป็นคนเป็นภูมิแพ้นะครับเรารู้สึกได้เลยว่าขนาดที่เขามีการพ่นสีอยู่เนี่ยฝุ่นไม่มีนะครับหรืออาจจะมีน้อยมากๆจนคนที่เป็นภูมิแพ้แบบผมเนี่ยก็ไม่สามารถดีเทคได้นะครับซึ่งอันเนี้ยเป็นสิ่งที่ Volvo เขาใส่ใจนะครับไม่ใช่แค่ลูกค้าอย่างเดียวเขาใส่ใจแม้กระทั่ง คนที่เป็นพ่นสีเป็นช่างพ่นสีเขาก็ยังใส่ใจนะครับอันนี้ก็เป็นเรื่องของการให้ความปลอดภัยนะครับ ในแบรนด์ Volvo นั่นเองซึ่ง คุณผู้ชมก็สามารถเข้ามาเลือกเข้ามาชมกันดูนะครับใครชอบสไตล์ไหนนะครับก็ลองดูกันได้นะครับเดี๋ยวเราไปข้างนอกกันนะครับ ฝั่งนี้นะครับก็จะเป็น ห้องปล่อยรถนะครับนี่ นะครับเป็นประสบการณ์แรกนะครับของการ ขับขี่นะครับ นะครับก็วันนี้นะครับก็ ผมก็ได้นำเสนอในส่วนของ Volvo นะครับ Newton Showroom นะครับมาพอสมควรแล้วนะครับสำหรับวันนี้นะครับต้องขอขอบคุณนะครับทุกท่านที่ติดตามนะครับ ช่อง Bangkok Auto Salon นะครับเราก็นำเสนอนะครับเรื่องราวมากมายนะครับในส่วนของยานยนต์นะครับ ท่านใดมีความเห็นนะครับหรือว่าอยากมีคำถามอะไรนะครับหรือว่าต้องการจะแนะนำอะไรนะครับก็สามารถที่จะคอมเมนต์เข้ามาได้นะครับอยากให้เราทำคอนเทนต์อะไรมีข้อแนะนำอะไรนะครับทางผมวันนี้ก็ต้องขอฝากชมนะครับแล้วก็ฝากแชร์หรือ subscribe ช่องของเราด้วยนะครับในช่องทางต่างๆนะครับสำหรับวันนี้อาจารย์บุญนะครับก็ต้องขอลาท่านผู้ชมไปก่อนนะครับแล้ว คลิปหน้าหรือเทปหน้านะครับจะมีอะไรน่าสนใจเกี่ยวกับโลกของยานยนต์นะครับก็ฝากติดตาม Bangkok Auto Salon ของเราด้วยครับสำหรับวันนี้ต้องลาไปก่อนครับสวัสดีครับ